สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันพุธที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ Nuis มาตลอด ฝากแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ ลมหนาวที่ปกคลุมตอนบนนะคะ เริ่มอ่อนกำลังลงค่ะ ทำให้ในตอนเช้าจะมีหมอก แต่ในช่วงบ่ายค่ำก็จะมีฝนฟ้าคะนอง โดยที่ในทางภาคเหนือก็จะมีฝนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในขณะที่นะคะ ภาคใต้ลมตะวันออกพัดปกคลุม ก็ทำให้มีฝนเยอะกว่าภาคอื่นค่ะ โดยมีฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และลมหนาวระลอกใหม่นะคะ สองระลอกด้วยกัน ก็จะลงมาในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ก็จะเป็นฝนก่อนนะคะ ก่อนที่อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันนะคะ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้มีหมอกในตอนเช้า และขณะที่ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคตะวันออก อ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักนะคะ พื้นที่สีเหลือง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม และขอให้เพิ่มความระมัดระวังค่ะ ในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ และสำหรับภาคเหนือ วันนี้นะคะ ก็มีหมอกในตอนเช้าค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ตาก สุโขทัย พิจิตร และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ก็มีหมอกในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีหมอกในตอนเช้า และขณะที่ลมฝ่ายตะวันออก พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง อีกระลอกหนึ่งค่ะ ก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะแรก และหลังจากนั้นค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลง และคาดว่าจะเข้าฤดูหนาวเป็นทางการค่ะ เตรียมรับมือและสัมผัสความหนาวเย็นนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย